กินได้เลยจ้าแค่ปรุงอย่างเดียว ให้คนเลยด้วยไงก็ยืนข้างๆหาจ้ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก้อยก้อย
ก้อยหมู
ก็สิ้น
เอ้ยก้อยอะไรนะ ก้อยเนื้อก้อยเนื้อก้อยขม
ก้อยขมก้อยขม
โอ้ย ใครอยากใครชอบต้องมาที่นี่เลยนะครับร้าน ลาบดามอุดร ข้าวคั่วลงไป น้ำปลาลงไป น้ำปลาลงไปโอ้โห เน้นๆครับ นี่ฝีมือคนทำ ก็จะยุ่งประมาณนี้ครับช่วงเย็นๆ คนนั้นจะต้มแซ่บอย่างเดียวแซ่บแซ่บอย่างเดียว
ทานแต่ใจยางแล้ว อ๋อ นี่
พนักงานครับยุ่งช่วงเย็นๆคนนี้คนตำอย่างเดียวคนนี้